ห้าโรคต่อไปนี้ครับที่ประกันสัตว์เลี้ยงไม่ให้ความคุ้มครองครับ
หนึ่งครับโรคที่เป็นมาก่อนหรือโรคทางพันธุกรรมครับหรือโรคระบาดที่เป็นกับสัตว์เลี้ยงครับ สองพยาธิเห็บหมัดไร้เล็ม โรคเรื้อนทุกชนิดโรคผิวหนังทุกชนิดครับจื้ยอะจื้ยอะจื้ยอะจื้ยกึยกึยกึย สามถูกกลั่นแกล้งครับถูกวางยาพิษครับหรือว่าโดนยาโดปแบบนี้ครับงัก เงี้ยไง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  สี่ผ่าตัดหรือปลูกฝีป้องกันการเจ็บป่วยแบบนี้ไม่คุ้มครองให้ผมนะครับ แล้วเมื่อไหร่จะเอาผมลงผมเบื่อแล้วครับเอาผมลงเลยครับ ห้าการขนส่งหรือภาวะโรคขาดอาหารหรือผสมอาหารไม่เป็นไปตามสัดส่วนไม่คุ้มครองครับ งำงำ
ครับผมถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยครับเกี่ยวกับประกันสัตว์เลี้ยงครับประกันรถยนต์ประกันบ้านครับสามารถสอบถามได้ในเพจ Akangee ตอบโจทย์ประกันภัยครับก็จะนำคำถามของท่านครับมาตอบให้หายข้องใจครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายแง้มแง้มแง้ม